สวัสดีทุกคนนี่ครับ เมล่อนมันติดลูกแล้วครับ แต่ว่าติดลูกแบบนี้เราเอาไว้ไม่ได้ทุกคนนี่ครับพึ่งข้อที่1 2 3ครับ ข้อที่3นี่ก็ติดลูกแล้วครับ ถ้าถามว่าถ้าทุกคนแบบปลูกไว้กินเองมือใหม่ มันก็จะเสียดายเห็นเมล่อนติดเราต้องตัดทิ้งเราก็เสียดายนะแต่ความจริงแล้วไว้แล้วมันจะ แคะครับผมไว้แล้วมันจะแคะความสมบูรณ์มันจะไม่ค่อยสมบูรณ์ครับมันต้องรอให้ใบไปขึ้นสูงๆไปอีกเยอะๆเลยครับทุกคนมันถึงจะ ได้ลูกที่สมบูรณ์เราก็จะมาตัดทิ้งข้อที่สมควรไว้ก็แต่งข้อที่10ขึ้นไปครับผมถึงข้อที่15นะประมาณนั้นครับมันจะได้ลูกที่สมบูรณ์ลูกที่ใหญ่คราวนี้เราก็ตัดทิ้งครับทุกคนนะครับข้อที่4ออกลูกแล้วครับเนี่ย นี่ครับ2ลูกครับตัดมาเลยครับอะไรที่ยังไม่ถึงข้อที่9ที่10มันออกมาเราก็ต้องตัดทิ้งหมดแล้วครับผมแต่งออกเนี่ย ลูกเนี่ยไปแกงกินครับผมเนี่ยหลายออกหลายลูกมากเลยทุกคนดูนี่ ลูก นี่ก็ข้อนี้ก็ต้องตัดทิ้งครับทุกคนตัดหมดเลยครับ เนี่ย ตัดนี่เลยครับตัดที่นั่นเลยครับที่ลำต้น ถ้าแขนงก็ตัดทิ้งนะแขนงตั้งแต่ ยังออกแขนงมาเนี่ยฮะอันนี้ เนี่ย ตัดหมดเลยครับ เนี่ยดูครับ คราวนี้เสียดายไหม ก็เราถ้าเราไม่นั่นมันก็ไว้ได้แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าไว้ข้อที่9ขึ้นไปถึงข้อที่15เนี่ยผมว่ามันจะ work กว่าเพราะผมเคยลองไว้แล้วครับ ไว้แล้วมันจะ เราก็ไม่ได้เชื่อทฤษฎีเขานะครับแต่เราก็ลองไว้ดูไว้คือว่าลูกมันก็ไม่ค่อยใหญ่จริงครับถ้าเกิดไว้ข้อสูงๆนะครับมันจะลูกมันสมบูรณ์ลูกมันขยายลูกมันจะ ได้คุณภาพดีฝ่าลูกที่ไว้ข้อต่ำๆนะครับเนี่ย ทุกคนเนี่ยโอเคนะครับมาแชร์เป็นคลิปสั้นๆครับผม นี่ฮะแต่งลูกเมล่อนทิ้งครับผม ข้อสั้นครับข้อเตี้ยครับผมไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวมาแชร์สิ่งดีๆครับผม